<laughs> แดดดีค่ะ หลังจากฝนตกมา 2-3 วัน ก็เลยเดินออกมาเที่ยวตรง port นะคะ port ก็แบบตรง quai นี่ ของเมือง Toulon ค่ะ คุณ Toulon ไม่ใช่ Toulouse นะคะ เวลาบอกคนไทยว่าแบบฉันอยู่ Toulon นะ คนไทยก็จะเอ้ยไม่ใช่คนไทย เพื่อนๆคนไทยก็บอกอะไร Toulon Toulouse หรือเปล่าแกไม่ใช่ค่ะ ฉันอยู่ Toulon นะฉันไม่ได้อยู่ Toulouse อันนี้ ช่วงนี้นะคะก็สิ้นพักร้อนแล้วค่ะ นักท่องเที่ยวก็น้อยลงแล้วเงี้ย ก็แบบแล้ววันนี้แดดดี ไปดูวิวกันนะจ๊ะ ไหน แล้วก็นี่คุณลูกค่ะ <laughs> ปิดให้นางร้อนจ้ะ เนี่ยตรง port ของ Toulon นะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดเงี้ยก็จะมี เลี่ยงพี่เขาหน่อยค่ะ <laughs> ก็จะมีแบบนักท่องเที่ยวเยอะค่ะ แล้วก็ตรง Toulon นะคะ เมือง Toulon มันจะมีท่าเรือเห็นไหมคะเรือเนี่ย สำหรับไปเกาะกอสนะคะกอซิกานี่2ลำ ตรงนั้น แล้วก็นี่คือเป็นท่าเรือทั้งหมดเลยนะจ๊ะ นี่มันก็จะมีสัดส่วนนะคะ ทางเมืองก็จะแบ่งสัดส่วนเนี่ยส่วนเนี้ยส่วนมุมตรงนี้นะคะ สำหรับจอดเรือชาวประมงค่ะ ก็จะยังมีชาวประมงนะคะ ถึงแม้ว่าอานะจะมีไม่ค่อยมีปลาขาย <laughs> หรือว่ามีปลาขายแต่แพอย่างเงี้ยก็ยังมีแบบว่าจุดจอดเรือของบรรดาชาวประมงนะคะ เนี่ยแหละก็จะเป็นเรือประมง บางวันนะคะเขาก็จะมาจอดขายปลาบริเวณนี้แหละค่ะ ก็เคยมาซื้ออยู่เหมือนกันสมัยอยู่แบบว่าใกล้ๆในเมืองนะคะ นี่แหละนะจ๊ะเป็น port ของเมือง Toulon นะคะ ใครมาก็ต้องมาเที่ยวจุดนี้ค่ะ เพราะว่า <laughs> เป็นจุดท่องเที่ยวนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงชัดหรือเปล่านะคะ เพราะว่าลมแรงมาก ไม่ได้อุปกรณ์อะไรมาเลย มาดูต่อ แล้วก็จุดนี้นะคะ เป็นจุดหนึ่งที่แบบชมพระอาทิตย์ตกสวยค่ะ โอ้ยเรือลำนี้บอกเคยเห็นเลยจ้า นี่ อะไรอะเพลิกง ชื่อเรือนะคะ ของเมือง Toulon เลยก็ได้ นี่ เลิศมาก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จุดนี้นะคะ ก็ถ้าฝนตกเนี้ยอย่ามาเด็ดขาดค่ะ ฝนตกลมแรง บรรยากาศแบบว่า จะแบบว่าขมุกขมัว แต่ถ้าอากาศดีนะคะ ให้รีบออกมาเลยค่ะ แถวนี้มีทั้งแบบร้านอาหาร มีอะไรอะร้านไอศครีม มีร้านขายเครปอะไรอย่างงี้ด้วย มาถึงจุดสำคัญของเมืองอีกจุดหนึ่งอะนะจ๊ะแหมเอ๋ยเหมือนไกด์พาเที่ยวเลยตู นี่ก็จะมี Église นะคะ ตรงนี้เป็น Église ประจำเมืองอันหนึ่งนะคะ แล้วก็ค่าตรงนู้นนะคะ เป็นภูเขาหลังเมืองค่ะ มงฟาคอง อ่ะนะ แล้วก็บริเวณนี้แหละค่ะ ที่เป็นลานๆตรงเนี้ยค่ะ ที่เลยคุณลุงท่านนี้ไปนะคะ ก็จะเป็นตลาดสดค่ะ น่าเดินมาก ต่อ <chuckles> ท่าทางจะ <chuckles> ลมจะแรง ท่าทางจะไม่ค่อยได้ยินอะไรอะนะคะ เดี๋ยววันหลังก็จะมาเม้าท์มอยต่อยหอยใหม่ ใครอยู่เมืองนี้หรือว่าเมืองใกล้ๆนะคะ ก็ทักทายชิดแชทกันมาได้นะคะ เผื่อว่าจะได้นัดกินกาแฟกันอย่างงี้ ใช่ ของเมืองนะคะ ที่อยู่อย่างหนึ่งที่แบบน่าทำมากนะคะ ไม่ใช่น่าทำ กิจกรรมอย่างหนึ่งที่ไม่ควรพลาดนะคะ ก็คือนั่งเรือชมเมืองค่ะ นี่ เรือก็เป็นแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ชมเมืองสิ ชมลาคาร์ค่ะ ชมอ่าวของบริเวณอ่าว Toulon นะคะ ซึ่งเขาจะพาไปชมอะไรบ้าง แน่นอนค่ะ เมืองทหารนะคะ เขาก็จะพาไปชม <chuckles> บรรดาเรือทหารนะคะ นี่ก็แบบ ค่าตั๋วนะคะ 10 ยูโร แล้วก็ มันจะมีวิ่งออกเป็นรอบๆนะคะ 10 โมง 15 11 โมง อะไรอย่างงี้ น่าชมเชียวค่ะ แนะนำเลยค่ะ ถ้ามาแถบนี้นะคะ ให้นั่งเรือชมอ่าว Toulon ค่ะ มีหลายเจ้าบริการนะคะ รู้สึกว่าจะมี2เจ้า อันเนี้ยมีเจ้าหนึ่งตรงนี้ นี่เรือเขานะคะ แล้วก็ อีกเจ้าหนึ่งจะอยู่ตรงนู้นค่ะ นี่ ปกติแล้วแบบเมืองนี้นะคะ ถ้าอากาศดีๆ หน้าร้อนเงี้ย ก็จะมีเรือเฟอร์รี่ลำใหญ่แบบโน้นนะคะ แต่ว่าจะเป็นเรือของนักท่องเที่ยวอะค่ะ เป็นเรือ cruise อะค่ะ เป็นเรือ cruise ที่มาจอด ก็นักท่องเที่ยวชาวยุโรปอะค่ะ จะมาเที่ยวแถวนี้เยอะ เพราะว่า Toulon นะคะ เป็นเมืองที่ใหญ่ เขาเรียกว่าอะไรอะ เดี๋ยวพูดผิด เป็นเมือง เขาเรียกว่าอะไร เป็นเมืองของทหารเรือค่ะ เป็นท่าเรือทหารเรือที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปนะคะ นี่ คือบรรยากาศดีค่ะ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแบบ เรือทะเล อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแบบร้านอาหารนะคะ มาเที่ยวได้เลยค่ะ ทุกคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักเมือง Toulon อะไรเท่าไหร่อะนะคะ เพราะว่าจะรู้จักกันแบบเมืองมาร์เซยอย่างงี้ เมืองนีสอย่างงี้ Toulon อยู่ระหว่างนีสกับมาร์เซยค่ะ ครึ่งทางครึ่งทางเลย แวะกันมาได้นะคะ อีกอันนึงคือ Toulon นะคะ เป็นเมืองที่แบบใหญ่ติด1ใน10ของ ฝรั่งเศสนะคะ เมืองแรกที่แบบใหญ่เป็นเมืองหลวงก็แน่นอนค่ะ มันคือปารีสนะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นแบบลียง มาร์เซย นีส Toulouse บอร์โด อย่างเงี้ย แล้วก็มีเคอร์นอบ มี Toulon อย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่า 10 เมือง เดี๋ยววันหลังจะมาทำวิดีโอเมาท์มอยให้ฟังนะคะ 10 เมืองใหญ่ เผื่อว่าใครมีโครงการที่แบบย้ายมาอยู่ฝรั่งเศส หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะโยกย้ายใส่สะโพกโยกย้ายนะคะ ก็สามารถเลือกกันได้ว่าควรที่จะมาอยู่ฝรั่งเศสเมืองไหนอะไรยังไงนะจ๊ะ โอ้ยนี่คือแบบ ไม่ต้องดูหน้าอีแม่หรอกเนาะดูวิวเอาละกันวิวสวยค่ะ ถ้ามีคนก็เดี๋ยวจะหลบๆให้หน่อยไปดูวิวเอาอย่างเดียว คือไม่กล้าเข็น <chuckles> ติดขอบทะเลมากค่ะ เดี๋ยวรถเข็นลูกจะตกทะเลนะคะ นี่ กว่าจะได้มาคนนึงก็แบบว่าลำบากยากเข็นค่ะ แทบจะตีลังกาทำลูกอยู่แล้ว <laughs> โอเค มา อ๋อ สวัสดีค่ะคุณเบอร์เดกนะคะอ๋อตอนนี้อยู่เมือง Toulon ค่ะ Toulon Toulon นะคะ ถ้าสะกดเป็นภาษาอังกฤษ Toulon Toulon <chuckles> แล้วก็จุดนี้นะคะนี่ เห็นอนุสาวรีย์คนตรงนั้นไหมคะ ตรงนั้นเนี่ย คุณเขามีชื่อเล่นด้วยนะคะ ชื่อเล่นของคุณเขาก็คือ Monsieur Cœur Verville <chuckles> ก็คือ <chuckles> มิสเตอร์ที่หันตูดให้เมืองนะคะ เพราะว่านี่คือแบบว่าคุณ Monsieur คนนี้นะคะ เขาก็เอานิ้วชี้ออกไปนอกทะเลนะคะ แล้วก็ตูดของเขานะคะ ก็หันให้เมือง Cuirville <chuckles> ตูดหันไปทางเมืองนั่นเองนะจ๊ะ เราก็แบบจุดนี้ก็คือเป็นแบบ เหมือนจุดน่าเที่ยวอีกจุดหนึ่ง อุ้ยคุณตำรวจปั่นจักรยานผ่าน คุณตำรวจของฝรั่งเศสในหน้าร้อนนะคะ เขาก็จะใส่กางเกงขาสั้นค่ะ แล้วเวลาเขาตรวจตราอะไรในเมืองนะคะ เขาก็จะปั่นจักรยานค่ะ ฮึบ โอ้ยเรือ โอ้ยลม <chuckles> นี่ อันนี้ก็เป็นเรือเก่าแก่ลำหนึ่งนะคะ ของ Toulon นะคะ แล้วก็สามารถที่จะแบบเช่าได้ออกไปเที่ยวได้นะคะ คือก็ไม่เคยเช่าหรอกค่ะ <chuckles> ถ้าใครสนใจนะคะ นี่เลยเห็นไหมคะเขาเขียนไว้ว่าSortir en mer เบอร์นะคะ 0615092469 ค่ะ ใครสนใจก็ได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ แนะนำเที่ยว นี่ป้าดามนู่นเลยค่ะ อันนั้นคือ Mairie de Toulon นะคะ Hotel de Ville de Toulon คือไม่สวยเลยขอบอก <chuckles> เป็นแบบตึกๆอะค่ะ ไม่สวยเลยอะคือของชาวบ้านแบบHotel de Ville de Paris Hotel de Ville de Toulouse อะไรเงี้ย เฮ้ยแบบตึกเขาเก่าแก่เขาสวย มีศิลปะนู่นนี่ ของ Toulon แบบไม่สวยเลยบอกตรงๆ <chuckles> โอเค อีกอันนึงนะคะ ทิปสำหรับคนที่แบบมาเที่ยว Toulon แล้วแบบไม่อยากจ่ายค่าเรือ 10 ยูโรท่องเที่ยวนะคะ ก็ให้มานี่เลยค่ะ อันนี้คือเป็นเรือโดยสารนะคะ สวัสดีค่ะ คุณสุข Channel ตรงนี้นะคะเป็นแบบเรือโดยสารนะคะนั่นนะคะเรือสีฟ้านะคะ ก็จะมีแบบขับไปเมือง Saint-Maurice-sur-Mer Saint-Mandrier Sablet Sablet เป็นหาดหาดหนึ่งที่แบบมีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวเยอะนะคะเขาก็จะขับออกไป ฝรั่งเศสคือเมืองน้ำหอมใช่ไหมคะ อยากให้พาชมและ สกินแคร์ด้วยค่ะคุณเป็นคือเคยไปเมือง น้ำหอมอะค่ะแหล่งน้ำหอมก็คือเมืองกราสอะค่ะเคยไปแล้วอะค่ะมีทำวิดีโอไว้นะคะเดี๋ยวเข้าไปดูได้นะคะ search ว่าแบบเมืองกราสนะคะ ส่วนพวกสกินแคร์ต่างๆนี้แบบบางทีก็เอามารีวิวบ้างอะไรเงี้ยแต่ยังไม่กล้าสวัสดีค่ะคุณ ราดาสา ราดาสาสวัสดีค่ะอ่านชื่อไม่ถูกขอโทษด้วยนะคะบางที <chuckles> ภาษาไทยไม่เก่ง <chuckles> โอเคส่วนเรื่องแบบพวกสกินแคร์อะไรเงี้ยค่ะก็มีเอามารีวิวบ้างที่แบบใช้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นไม่ยังไม่กล้าไปถ่ายใน pharmacy นะคะเดี๋ยวเขาไล่ออกมาจากร้านค่ะ <chuckles> อันนี้ก็เป็นวิวอีกอันหนึ่งนะคะตรงนู้นนะคะที่เป็นเห็นแบบ เป็นเกาะๆตรงนู้นนะคะ อันนั้นคือ ทางไปเมืองลาเซนเซอร์แมร์นะคะก็ถ้านั่งเรือเนี่ยเรือมันก็จะออกไปอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วก็จะไปลาเซนเซอร์แมร์แล้วก็ไปซังมอคิเยซึ่งจะอยู่ไอ้หลังเรือลำโตเนี้ยค่ะแล้วก็จะไปอีกฝั่งหนึ่งคือไปฝั่งแซปเลตนะคะ เยอะเนี่ยค่ะเรือลำโตสีฟ้านะคะค่าโดยสารค่ะ 1.4 ยูโร น้ำหอมที่นี่เหรอคะน้ำหอมที่นี่อะเอาจริงๆคือราคาไม่ได้ถูกกว่าเมืองไทยมากเลยค่ะคือบางทีที่เมืองไทยอะตามเคาน์เตอร์แบรนด์อะไรต่างๆเวลาเขาจัดโปรโมชันอะไรเงี้ยหรือว่า ที่อะไรอะDuty Free เมืองไทยค่ะ King Power อะเวลาเขาจัดโปรโมชันอะน้ำหอมถูกกว่าที่ฝรั่งเศสอีกค่ะแต่คืออันนี้พูดถึงน้ำหอมแบรนด์นะคะแต่ถ้าเป็นน้ำหอมที่แบบ local อะค่ะหมายถึงคนที่นี่ทำหรือว่าเป็นแบรนด์ local อย่างเงี้ย มันก็หอมหอมแล้วหอมแล้วก็ดีด้วยค่ะแต่คือมันแค่มันไม่มีชื่อเป็นแบรนด์ใหญ่ๆ อย่าง Chanel อะไรพวกเนี้ยอย่าง Hermès อะไรพวกเนี้ยมันก็คือแพงอยู่แล้วอะค่ะน้ำหอมของเขา อะต่อนะจ๊ะมาเมือง Toulon ต่อ <chuckles> มาเที่ยวต่อเดี๋ยวขอดูลูกแป๊บหนึ่งลูกก็นั่งดูวิวอยู่นะคะ นางกำลังนั่งดูนกค่ะ <chuckles> คือว่าก็ พักหนึ่งแล้วนะคะที่ไม่ได้เข้ามาในเมืองเพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะแล้วก็ติดโควิดด้วย ไม่ใช่อีแม่ติดโควิดนะอีแม่ติดโควิดตั้งแต่ปลายปีที่แล้วหมายถึงว่าติดเรื่องมันมีโควิดอะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อยเข้ามาในเมืองเท่าไหร่เงี้ย เพราะเข้ามาถ้าหน้าร้อนนักท่องเที่ยวเยอะขี้เกียจหลบ <chuckles> เพราะว่าเมืองที่อยู่ Toulon เนี่ยค่ะเมืองเนี้ยมันอยู่ในเขตการปกครองวาค่ะ ตอนนี้ชาวไทยเข้าฝรั่งเศสได้ค่ะ แต่มันก็มีอะไรอ่ะเขาเรียกว่ามี criteria ในการเข้าอยู่อะค่ะ ถ้าสมมุติว่าฉีด AstraZeneca มาครบแล้ว 2 เข็ม ก็ถือวีซ่าท่องเที่ยวก็เข้าได้ค่ะ แต่ถ้ายังไม่ฉีดวัคซีนที่ยุโรปเขารองรับอะค่ะ ก็อันนั้นน่ะได้เฉพาะสำหรับคนที่ถือวีซ่าระยะยาว หรือว่าคนที่ถือวีซ่าระยะสั้น แต่มีความสัมพันธ์กับชาวฝรั่งเศส อย่างเช่นเป็นครอบครัวชาวฝรั่งเศสหรือว่าชาวยุโรป หรือมาฝรั่งเศสเพื่อมาแต่งงานเพื่อมาจด PACS หรือเขาเรียกว่าเป็น concubine ค่ะ concubine ก็คือเป็นแบบเหมือนอยู่เป็นคู่ partner กัน แต่ไม่ได้แต่งงานกันอย่างเงี้ยค่ะ เนาะมีคำถามกันไหมคะ <chuckles> นี่อ่ะของ Toulon นะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ รถไฟสีขาวชึกชักชึกชักนะคะซึ่งก็จะพาเที่ยวตามจุดต่างๆ ยินดีมากค่ะ คุณ ระดาสา <chuckles> อ่ะต่อรถไฟนะคะ นี่ชึกชักชึกชักเขาจะเก็บ 6 ยูโรค่ะ 6 ยูโร แล้วก็จะพาไปเที่ยวทั่วเมือง Toulon เลยนะคะ แล้วก็จะพาไปตรงหาดด้วย Toulon เนี่ยมันจะมีหาดใหญ่สวยๆอะค่ะ ชื่อว่าหาดโมคยองนะคะ ก็อีแม่ก็ไปบ่อยค่ะ เพราะว่ามันไม่ลำบากเรื่องที่จอดรถ <chuckles> ที่จอดรถมันกว้างมาก แล้วก็หาดทรายถือว่าสวยอยู่ค่ะ เป็นทรายค่ะ ไม่ใช่หาดหินค่ะ เป็นหาดทราย อ่ะ นี่ นู่น อ่ะ โอเค อันนี้ต่อ มาทางนี้ต่อนะคะ นี่ ถ้าเดินตรงไปอีกตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ทางทะเลนะคะ แล้วก็อาคารนั้นนะคะ จะเป็นแบบอาคาร เขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่ Naval Group พูดผิด Base Naval อะค่ะ ก็คือเป็นพื้นที่ทหารเรือแล้วค่ะ แล้วก็ไม่ไปเนาะพื้นที่ทหารเรือ พอดีสามีไม่ได้เป็นทหาร <chuckles> เข้าไม่ได้ ถึงแม้ว่าสามีเป็นทหารก็เข้าไม่ได้อยู่ดีพูดทำไม <chuckles> โอเค อ่ะ ทีนี้เลี้ยวหัวเลี้ยวขวาเข้าเมืองมานะคะ ตอนนี้ก็คือว่าทะเลเนี่ยอยู่ด้านหลังเรา แล้วก็ภูเขาอยู่ด้านหน้าเรานะคะ ภูเขาที่บอกว่าชื่อมองฟาคองอะค่ะ ก็สามารถขับรถขึ้นไปข้างบนนู้นได้นะคะ จะมีจุดชมวิวก็จะเห็นวิวของเขาเรียกว่าอะไรอะเรียกว่าอ่าว Toulon แล้วกันนะ ภาษาฝรั่งเศสมันเรียกว่า La Rade de Toulon มันก็คือจะเป็น La Rade de Toulon เนี่ยมันก็จะมีแบบหลาย ๆ เมืองที่มันอยู่ใน La Rade de Toulon นะคะ ก็อย่างเช่น มันก็นับแล้วนั่นก็จะเป็นแบบLa Gare Toulon Sanary Saint-Mandrier อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีที่เที่ยวเยอะค่ะโอ้ยนี่จ้ะรถบัสนะจ๊ะรถบัส <chuckles> ของฝรั่งเศสนะจ๊ะ อย่าลืมนะคะ ขึ้นรถบัสที่ฝรั่งเศสต้องใส่หน้ากากอนามัยนะจ๊ะ เดี๋ยวรอไฟแดงก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้น คือว่าอยากกินไอติมมาก มีไอติมแบบว่าวัฟเฟิลร้านใหม่มาเปิดในเมืองนะคะ <chuckles> ก็เลยแบบโอ๊ยอยากกิน <chuckles> นิสัยของคนหุ่นดีค่ะโอ้ยอยากกินอะไรไปทุกสิ่ง เออ ใครสนใจมาเที่ยวเมืองแถบนี้นะคะ ถามได้ เพราะว่าอีแม่เที่ยวจนช่ำชองเชี่ยวชาญนะคะ อุ้ย ไฟเขียวแล้วค่ะ ข้ามได้ ปึ๊บ นี่ ลูกสาวคนนี้น่ารักมากเลยค่ะ เขาท้องเนี่ย สาวท้องที่ฝรั่งเศสนะคะ เขาก็จะแบบแต่งตัวอย่างเงี้ยค่ะ เปรี้ยวๆ ใส่ชุดคลุมท้องแบบบ้านเราไม่มีนะคะ ก็จะมีแบบกางเกงสำหรับคนท้อง เป็นแบบเลกกิ้งคนท้องเงี้ย อย่างนี้เลยค่ะ เปรี้ยวเยี่ยวราดมาก นี่ อันนี้เป็นไฮไลท์ของเมือง <laughs> พูดเล่นไฮไลท์ของเมืองจะว่าอย่างนั้นก็ได้ เพราะว่าเห็นเวลามีนักท่องเที่ยวหรือว่าแบบเว็บไซต์ท่องเที่ยวของเมือง Toulon นะคะ เขาก็จะแบบต้องมีรูปอันนี้นะคะ <chuckles> อ๋อสวัสดีค่ะพี่ จิตรกรต่างแดน <chuckles> อยากไปกินไอติมนี่ยังเดินไม่ถึงเลยค่ะว่าเดินไปโม้ไปอย่างนี้อยู่ นี่ อันนี้ก็ ตอนนี้นะคะ เมืองนี้เนี่ยเขาบังคับให้ใส่หน้ากากอนามัยเฉพาะพื้นที่ที่แบบมีคนเยอะๆค่ะ อย่างเช่นตลาดเงี้ย แต่อย่างอันเนี้ยมันโล่งๆอะค่ะ เขาก็ไม่ต้องใส่หน้ากากอนามัยกันนะคะ ปั๊บ นั่น มีรถอีก รถคันสีแดง เขาเลี้ยวไม่เป็นไร โอเค นี่ ถนนเส้นนี้ก็เป็นแบบถนนเส้นช้อปปิ้งแล้วกันค่ะ <chuckles> นิดนึงนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีของมากมายอะไร เพราะ Toulon มันก็ไม่ใช่เมืองใหญ่อะค่ะ อย่าหวังแบบถนนเส้นช้อปปิ้งแบบชองเอลิเซ่นะคะ ไม่ใช่ค่ะ อย่าไปเทียบกันค่ะ <chuckles> วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ โชคดีมาก เมื่อวานนี้คือถ้าออกมาเมื่อวานนี้คือแบบ ท้องฟ้าครึ้มมาก ลมแรงมาก มองอะไรไม่เห็น โอ้ย เมื่อย เดี๋ยวเดินดูกันต่อนะจ๊ะ นี่ แนะนำนะคะ ใครอยากจะมาซื้อของฝากซื้ออะไรร้านนี้เลยค่ะ มีของฝากที่เป็นของสไตล์ Provence เยอะมาก ไปแอบดูกันค่ะ นี่ นี่ นะคะ เห็นไหมคะ แน่นอนค่ะ เราก็จะต้องมีสบู่ค่ะ สบู่ <chuckles> ผ้าเช็ดมือ ผ้าเช็ดปาก อะไรเงี้ย ที่เขียนไว้ค่ะว่า Provence และเมืองนี้นะคะ ถ้ามาเที่ยว Toulon ค่ะ นี่ค่ะ จะต้องมากินคราฟต์เบียร์ค่ะ คราฟต์เบียร์ยี่ห้อ Bière de la Harde นะคะ ความพิเศษของมันนะคะ ก็คือแบบ อร่อยค่ะ <chuckles> บอกได้แค่นี้ และอีกอันหนึ่งนะคะ ถ้าสมมติว่ามาเที่ยว Provence นะคะ นี่ อย่าลืมซื้อครกค่ะ ครกซึ่งทำจากไม้มะกอกนะคะ ครกเล็กๆ มีแบบทั้งเล็กทั้งใหญ่นะคะ มีเยอะมากเลย นี่ โอ้ยเมื่อย ไปเที่ยวต่อค่ะ อันนี้ คุณ อึ๊บ โอ้ย มีทั้งรถทั้งจักรยานรถยนต์รถตู้โอ้ย เพียบ นี่ เมามาค่ะร้านนี้ชอบมากนะคะเป็นร้านที่แบบขายพวกเทียนหอมสบู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาทำเองนะคะ ราคาแรงแพงค่ะ <chuckles> แต่ว่าก็หอมมากค่ะเคยซื้อเทียนเข้าไป1อันนะคะ <chuckles> ไอ้เทียนอันนั้นน่ะ 16.9 ยูโรค่ะคุณอื้อฮือแพงมาก คือซื้อเป็นของฝากได้ค่ะฝากคนอื่นใช้แต่ตัวเองไม่ได้ใช้นะคะ ฮึบมา มามองหนูเรียกแม่เหรอคะ นาฬิกาเรียก ลูกสาวเรียกมา เที่ยวต่อนะจ๊ะเที่ยวต่อ อันนี้ เสียงอะไรอะลูกนี่ เฮ้ยขอถอยมาหน่อย <chuckles> เห็นอันนี้ซื้อหนังสือ Devenir membre ใช่โถ่เอ๊ยต้องเป็นสมาชิกก่อนซื้อ1ก็จะแถมอีก1พอดีเห็นอันเนี้ยค่ะอยากซื้อให้ลูกสมุดสติกเกอร์ เดี๋ยวค่อยไปหาที่อื่นแล้วกันจ้ะ ร้านหนังสือนะจ๊ะ เล่าให้ฟังก่อนอีแม่เนี่ยมาอยู่เมืองนี้ตั้งแต่ประมาณปี 2015 นะคะ อยากจะบอกเลยว่าเมืองนี้พัฒนาไปในทางที่ดีมากเมื่อก่อนนะคะแบบว่า <chuckles> โอ๊ยอาคารนี่แบบเน่าหนอนมาก คือตอนนี้เนี่ยเมืองแบบว่าเขาทำอาคารใหม่ทาสีใหม่พวกบรรดาอาคารเก่าที่แบบพังไม่สวยเงี้ยเขาก็รื้อออกค่ะ นี่ เมืองคือแบบมันดูสวยขึ้นมากอะค่ะ สมัยก่อนนี่คือแบบเอ้ยพอ5โมง6โมงพอเริ่มค่ำๆนี่ไม่กล้าเดินแล้วค่ะ Drug dealer เยอะมาก <chuckles> คือแบบมันก็มีแหละพวกธุรกิจขายยงขายยาอะไรอย่างเงี้ยคือตำรวจนี่แบบเดินว่อนเลยค่ะ ต่อโอ๊ย โอเคเดี๋ยวจะ ไปเมาท์หยุดตรงที่ร้านกาแฟนะคะชื่อว่า Café Maurice ค่ะ โอ๊ยตะกี้เพิ่งผ่านสาวคนหนึ่งค่ะ สวยมากหุ่นดีมาก No bra มากเห็นแบบอะไรนะดราม่าที่เมืองไทยเรื่อง No bra แหมอยากจะให้คนที่แบบมันไปดราม่านี้แบบ มาอยู่เมืองนอกมากคือแบบว่าคุณจะเมานมไปเลยค่ะมันก็สิทธิ์ของเขานะคะนมเขานะคะไม่ควรไปยุ่งกับเขานะคะ เอาจริงๆบางทีแบบเราอยู่บ้านเราก็ไม่ใส่เสื้อในอย่างงี้มันสบายค่ะ โดนรัดรึงด้วยเสื้อในมาทั้งวันนะแบบ12 ชั่วโมงแล้วแบบอยู่บ้านเงี้ยมันก็ถอดให้มันสบายๆบ้างเงี้ยปล่อยให้นมแบบว่าฟรีอิสระบ้างงี้ อย่าดราม่าอะไรกันเรื่องเล็กๆนะคะ อ๋อนี่เลยค่ะถ้ามาฝรั่งเศสนะคะแนะนำเลยค่ะให้เข้าร้านนี้ค่ะ Le Comptoir de Mathilde ซึ่งมีของฝากเยอะมากใช่ค่ะแบบ <chuckles> เห็นดราม่าที่เมืองไทยบางทีก็งงเอ้ยนมกูหัวนมกูอย่าไปยุ่งกับเขา นี่ ต่อร้านนี้นะคะของฝากน่ารักทุกสิ่ง Jingle Bell ค่ะแล้วก็ถ้าเป็นหน้าหนาวนะคะเอ๊ยถ้าเป็นหน้าร้อนก็จะมีไอศกรีมขายอย่างงี้ค่ะอร่อยค่ะแต่ถ้าเป็นหน้าหนาวนะคะก็จะมีแบบช็อกโกแลตร้อนขายค่ะ อร่อยค่ะต้องลองนะจ๊ะ นี่ต่อมา ขอพามาดูกาแฟร้านโปรดค่ะ อ๋อแล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะร้านขายของฝากค่ะคือร้านนี้ค่ะ คือ มาดูกันได้เลยมีทั้งคุกกี้มีทั้งคาลิซองอะค่ะที่มันเป็นกล่องสี่เหลี่ยมแล้วเป็นแบบไอ้ขนมขาวๆอะค่ะอันนั้นแหละจะเป็นของที่แบบถ้ามาโพรวองซ์แล้วต้องมากินค่ะ นี่เขาทำดีมากเลยนะคะนี่เป็นเซตของฝากจาก Toulon ค่ะอันนี้ ค่ะโอ๊ย รู้สึกคอแห้งมากไลฟ์มา20กว่านาที ตรงนี้นะก็เป็นแบบจุดกินกาแฟที่อีแม่มานั่งกินบ่อยเวลาตอนสมัยต้องมาเรียนภาษาฝรั่งเศสใหม่ๆตอนมาอยู่นะคะ โอ้โฮแฟชั่นหน้าร้อนของสาวฝรั่งเศสค่ะ เซ็กเปรี้ยวเยี่ยวราดมาก <chuckles> เพราะฉะนั้นอยากให้คนที่ว่าไม่ใช่เพราะฉะนั้นหรอกโอ้ ไปเสือกเขาอีกคือว่า ควรที่จะเคารพนะคะสาวๆเขาจะแต่งตัวอะไรยังไงก็เคารพเขานะคะอย่าไปยุ่งกับเขาค่ะ <chuckles> นี่ค่ะ กาแฟร้านโปรดนะคะที่แบบมีประวัติเก่าแก่ยาวนานมากก็คือร้านคาเฟ่โมคิสค่ะ หนูจะลงเหรอลูก ดานิกาจะลง คือ เมื่อก่อนเนี่ยร้านเขาอะเปิดมานานแล้ว แล้วแบบมันเคยปิดไปช่วงหนึ่งตั้งแต่สมัยแบบคุณลุงคุณตาอะไรเงี้ยนะคะเสร็จแล้วเนี่ยรุ่นหลานค่ะเขาเพิ่งมาเปิดใหม่แล้วแบบกิจการดีมากอีแม่ก็เลยขอมากินกาแฟก่อนนะคะ เดี๋ยว <chuckles> โอเคลูกลงแล้ว ดูอะไรคะลูก ดูอะไรคะ อ๋อ นางจะไปดูน้ำตกแล้วค่ะโอเคค่ะทุกคนงั้นก็บ๊ายบายตรงนี้นะคะ <chuckles> เม้าท์มอยเม้าท์มอยพาเดินไปชมเมืองโอเคค่ะนางจะดูน้ำค่ะน้ำตก สวัสดีค่ะคุณเปเป้ค่ะนี่น้ำตกลูกอะโอเคบ๊ายบายเร็วลูก bisous bisous บ๊ายบาย tout le monde บ๊ายบายเร็วบ๊ายบายเอาเนี่ย <laughs> ขอไปกินกาแฟก่อนค่ะบ๊ายบาย <chuckles> ปิดตรงไหน ฮึบมา อ้อย ไหนอะ ปิดตรงไหนอะลืมไม่ได้ไลฟ์